สวัสดีครับ OR6D CARBON STICKER นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ พร้อมกับวิธีติดตั้งนะครับ ขาจับโทรศัพท์นะครับ หรือที่จับโทรศัพท์นะครับสำหรับรถแฮนด์ทรง Sport นะครับ มันไม่ใช่สามารถติดตั้งได้แค่กับรถ R15 นะครับ มันสามารถติดตั้งกับรถรุ่นอื่นๆได้นะครับ ที่เป็นแฮนด์ทรง Sport นะครับ มันตอบโจทย์มากนะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันนะครับผม ส่วนการติดตั้งเนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยากนะครับ
Okay.
เปลี่ยนแค่น็อตตัวเดียวนะครับผมใช้ประแจเบอร์ 8 นะครับ สามารถติดตั้งเข้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ข้อดีของมันเนี่ยคือยังไงหนึ่งเลยนะครับ เวลาเลี้ยวดูนะครับ วงเลี้ยวเนี่ยไม่ติดแฮนด์นะครับ ไม่ติดถังไม่ติดอะไรเลย ถ้ามันติดสำหรับบางคนที่บอกว่ามันติดอ่ะเดี๋ยวผมขอคลายนิดนึง ติดก็คือยังไง เราก็แค่ปรับระดับมันครับเนี่ยครับมันสามารถโยกขึ้นโยกลงได้นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมต้องมาขอบอกก่อนนะครับ ว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ วัสดุเนี่ยขาจับเนี่ยทำจากอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็เรามาดูความหนาของชิ้นงานกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยงานค่อนข้างที่จะหนาไม่ใช่ค่อนข้างสิ ผมขอบอกว่ามันหนามากเลยนะครับ ความหนาของตัวนี้เนี่ยมันสามารถติดอยู่กับตัวรถได้เนี่ยโดยที่มันไม่ได้หลุดง่ายนะครับ ซึ่งความปลอดภัยเนี่ยคุณสบายใจได้เลยนะครับ เพราะว่างานมันหนาจริงๆนะครับ
Okay.
แล้วตัวนี้เนี่ยมันสามารถพับได้นะครับ ปรับขึ้นปรับลงนะครับได้เลยนะครับ เพียงการติดตั้งเนี่ยไม่ได้ยากนะครับ เปลี่ยนแค่น็อตตัวนี้นะครับ เป็นน็อตที่มันยาวกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยความหนาของงานเนี่ยมันหนานะครับ น็อตเดิมมันอาจจะจับไม่ถึงนะครับ เพราะว่าเกลียวเนี่ยดูด้านบนนะครับ เกลียวมันอาจจะจับไม่ถึงนะครับ ผมเอาล่วงนี่นะครับ เกลียวเนี่ยให้มันจับถึงด้านในนิดนึงนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ สามารถใช้น็อตเดิมได้ไหมจริงๆมันใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันจับแค่ไม่กี่เกลียวเลยนะ ผมแนะนำให้เปลี่ยนน็อตนะครับ ส่วนเรื่องความแข็งแรงเนี่ยบอกอีกทีนะครับ
Okay.
ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลนะครับ อลูมิเนียมนะครับ ทั้งตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่จับที่ปรับนะครับ เป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับ และตัวนี้เนี่ยสามารถยืดออกได้เยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่ได้แค่โทรศัพท์เครื่องเล็กนะ เครื่องใหญ่ก็สามารถยืดได้นะครับ สบายใจหายห่วงเลยนะครับ มันไม่ใช่งานพลาสติก เพราะฉะนั้นเราจะสบายใจได้เลยเอาโอเคเดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูนะครับ ก็แค่คลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ผมไม่ได้ยากครับ ตัวบนตัวล่างเนี่ยสามารถใส่ได้นะครับ แล้วแต่จะชอบนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาไขกันเลยขอแนะนำนิดนึงนะครับ ผมก่อนที่จะใส่กันอย่างแน่นนะครับ ก็ดูนิดนึงนะครับว่าตำแหน่งเนี่ยมันเหมาะสมไหมครับกับการมองกับการที่เราติดตั้งนะครับตำแหน่งเบรกตำแหน่งอะไรเนี่ยจัดให้มันเรียบร้อยนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องมาไขกันอีกรอบนึงนะ แล้วก็ทำการยึดน็อตแน่นได้เลยนะครับ ถ้าเราพึงพอใจกับระดับนี้แล้วนะครับ ผมจับนะครับ บางคนถามว่าเฮ้ยยึดน็อตตัวเดียวเนี่ยมันจะอยู่ไหมมันจะแข็งแรงไหมมันอยู่แน่นอนครับเนี่ยครับมันแข็งแรงแน่นอนนะครับ เนี่ย โยก โยกไปโยกมามันก็ไม่ได้ว่าจะอ่อนง่ายนะครับ คือขาตัวนี้เป็นขาอลูมิเนียมนะครับ ไม่ใช่เหล็กไม่ใช่เหล็กดิไม่ใช่พลาสติกครับ ถ้าเป็นพลาสติกเนี่ยเราไม่เสี่ยงครับ เราจะไม่เสี่ยงกับตัวนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้อดีของมันเนี่ยคือยังไงหนึ่งเลยนะครับ เวลาเลี้ยวดูนะครับ วงเลี้ยวเนี่ยไม่ติดแฮนด์นะครับ ไม่ติดถังไม่ติดอะไรเลย ถ้ามันติดสำหรับบางคนที่บอกว่ามันติดอ่ะเดี๋ยวผมขอคลายนิดนึงติดก็คือยังไง เราก็แค่ปรับระดับมันครับเนี่ยครับมันสามารถโยกขึ้นโยกลงได้นะครับ ย้ายตำแหน่งรูได้นะครับ บนล่างนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ นี่นะครับ
Okay.
โอเคนะครับ ซ้ายขวาไม่ติดนะครับ ใครข้อสงสัยนะชิวไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการจับโทรศัพท์ให้ดูนะครับ ผมเดี๋ยวผมขอยืมโทรศัพท์หน่อยครับ โอเคนะครับสำหรับโทรศัพท์นะครับเราสามารถมันปรับยืดได้ขนาดไหนเดี๋ยวเราดูกัน นี่คือโทรศัพท์ขนาดน่าจะเป็น5นิ้วนะครับถ้าเราไม่ผิดนะ5นิ้ว5นิ้ว 5.5 ได้นะครับ6นิ้วนี่มีโทรศัพท์ตัวไหน6นิ้วนะ6นิ้วอ๋อตัวนี้6นิ้วโอเคครับตัวนี้ครับตัวนี้เป็นโทรศัพท์6นิ้วนะครับมันสามารถยืดออกได้ค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะนี่คือเยอะจริงนะครับเยอะมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทำการล็อกนะครับแล้วเราทำการบิดซ้ายบิดขวาดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไง ตัวนี้นะครับเหมาะมากนะครับสำหรับสายทริปนะครับหรือผู้ที่วิ่ง Messenger นะครับหรือผู้ที่ต้องการการนำทางหรือว่าจะเป็นการเสียบโทรศัพท์ฟังเพลงหรืออะไรก็ได้หมดนะครับตัวนี้เนี่ยพอล็อกแล้วปุ๊บอ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมอ่ะหลุดซะงั้นนี่นะครับไม่ต้องห่วงเลยสำคัญเลยคือปรับนอนได้นะครับนี่นะครับปรับนอนได้ตามระดับที่เราต้องการเลยนะครับเราแค่ บิดซ้ายบิดขวานะครับนี่นะครับ หมดกังวลเรื่องการขับขี่นะครับแล้วถามว่าขี่เร็วๆมันจะหลุดไหมขี่เร็วๆมันจะอยู่หรือเปล่านะครับไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันอยู่ด้านหลังของชิวนะครับชิวหน้ามาตรงนี้ลมมาตรงนี้มันไม่โดนลมแน่นอนนะครับมันไม่หลุดแน่นอนผมว่ามันไม่หลุดแน่นอนอะโอเคนะครับตัวนี้เนี่ยเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราคงไม่เลี้ยวที่ความเร็ว200หรอกครับมันไม่ขนาดนั้นนะในการขับขี่ในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันอยู่แน่นอนนะครับระดับนี้นะครับเราแค่ปรับตั้งให้มันเข้ากับเรานะครับก็พอแล้วบิดตัวนี้นะครับบิดตัวนี้หน่อยนะครับอยู่เลยนะครับโทรศัพท์จับได้แน่นนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะหลุดหรือเปล่านะครับเนี่ยครับ
Okay.
มันอยู่แน่นอนนะครับไม่พังนะครับโอเคตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการซื้อมาติดตั้งหรือใช้งานนะครับบอกว่ามันดีจริงราคานี้เราเปิดราคาอยู่ที่220นะครับตัวนี้นะครับกับขาอลูมิเนียมนะครับขาเป็นอลูมิเนียมนะครับ220เองนะครับสำหรับคนที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อสั่งซื้อผ่านเพจเราได้เลยนะครับOR6D
Okay.
นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เราก็มีเพียงเท่านี้แหละครับที่เราจะมาแนะนำนะครับคนสนใจติดต่อมาได้เลยโอเคนะครับผมขอบคุณนะครับ